สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมก็มารีวิวนะครับ การยกตู้จัดส่งให้ลูกค้านะครับนี่ลูกค้าก็จะสั่งด่วนนะครับผมตั้งงบมานะครับไอ้ใบที่ผมว่านั่นแหละครับนะมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับฝนก็ครึมๆแน่ช่วงอาทิตย์บางหันนี่บ่ได้เฮ็ดเลยนะครับก็แล้วแล้วนะครับก็ยกส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ตู้ออฟฟิศหรือว่าจะเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับร้านตัดผมร้านเสริมสวยนะครับ ขอแค่มีงบนะครับ ตั้งงบมาเลยนะครับสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับ แล้วผมก็สิแจ้งไปวัสดุ แล้วก็ขนาด ถ้าพอใจผลิตก็แจ้งเลยครับ เพราะว่าผมเฮ็ดตามงบใดนะครับ อันนี้คือลูกค้าเพิ่นเฮ็ดงบเอ่อตั้งงบมาสี่หมื่นผมก็เสนอตู้ประกอบ แต่ว่าใส่แผ่นเมทัลชีตนะครับ เป็นผนังเป็นหลังคาเป็นเป็นทุกอย่างนะครับ ภายในก็กุด้วยสมาร์ทบอร์ดหกมิลนะครับ กันน้ำนะครับผมปูกระเบื้องยางให้นะครับ หน้าต่างสองบานนะครับเนี่ยผมก็เฮ็ดตามงบให้ลูกค้านะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok ครับผม เดี๋ยวส่งตู้หน้างานแล้วเดี๋ยวผมให้คนขับรถเพิ่นถ่ายรูปมาอัปเดตอีกเทื่อนึงครับผม ขอบคุณครับ